เอาอะไรพี่นอ้องตอนนี้บ้าบุญมาที่ว่าจะไปชิมเหล่านพี่น้องเป็นทีเป็นคล้องทางเส้นขวางต้องชิมนตามผิดคล้องของเพื่อนเดี๋ยวตามบ้าบุญมาเลยก,กันแล้วกันจับสมือเรียบมันสิสัน้นป่ปะโอ้กินตับส้มลาสดเดี๋ยวเอาอันนี้ ใช่ไหมอบอเอาเอาก่อนที่เอาก่อนอันนี้เราให้ไห้ห้เอาเลยป่เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยมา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 เห็ามาเาาไ่มามามามไปมาาาาม อุ้ยทั้งใบก็อันนี้สคนจะองนึงเผาเจ้าเผาเจ้าเาเจ้าจะเาากเจ้าับเจ้าัก้อนนเจ้าบจอกเลยเจ้าเจ้าจับินสิเลย้าจอนกุหาจอกได้ดองใส้กุาจอกเลยข้ากหาจอกเลยสองกองจอกมันต้องใส่น้ำเข้าไปแน่เนาะใส่น้ำร้อใส่เหล่านใส่น้ำไม่มเมนเหาเนะอั้นหละเขาเล่าเลาหอ๋อเลาหายลเสื้อน้ำดื้มมีสิบธิมาบ่

เด้ลยติสองจดลตัวเาเลยวะได้ได้อได้ไ้าาาอันนี้คืออันนี้คือเหล่ามันปะอันนี้จะมีฟ้าปิดใหม่นจะมีน้ำเติมเข้าไปโบได้โบได้นึ่งข้าวเหือาหยนึเออยังออันนึงเลยยากินยังนี้มาไอ้ี่มาแม่ไีย้เลย เมาวะเชงเมาวะผมเมาวะไม่่า้มัทาหรอกกินน้ำท่ามันไปเมาชื้อบู๋ว่าให้ให้มนแตกไปที่เดียวเบียร์ใส่ชุดกดเยม่ินก่อนกินก่อนกิกินยอท่ากินี่ปุ่นมันนบียร์เนาะเอาเอาเบียร์ซื้อเลยเอาน้าอันนีกโอ้ยเงิน่คยลองใช่นนี่ ให้สุดท้ายเลยมหมเอาแต่พะร่องแล้วจับร่องพูดเลยมันมีเล้วเบี้ยวก้อนแม่นเนาะเล้าเบี้ยวมาไหมเออมีทิ่พูดแล้วจอกพูดว่าเออเอาหน่อยนึงก็ได้ว่ะโอเอาหน่อยก็ได้ชื่อแท้ลรก็อ่ะพูดและวอันอ่ะอืมหน่อยนะใครดูดก้อนบาหรือผ่านดูดก้อนอ่านั่กันเลยเอาขับรถสมุขเดียวก็ไปน้ำเดียวก็รู้ว่าแล้ว

เอาได้เป่าจเอาลงกบอนโค้ง้าเอเดี๋ยวเนี้ยเอาลกอลค้งนดดเด้วยดดดดดขึ้นเออเออหอนี้ดดดเอขึ้นเลยบุกมาบน้ำหวนน้ำหวนกรเื่องับเลยไหม้หวนเอสายเสื้อโหุเลยนี่เลยเกกัดยเยลาดี่ อ๋อมกินเหล่าอกเออกินหดแต่มันโม่เมา่เมนี่ยองออันนี้ผมเมานะเื้อนังผาราบเพื่อสุ่มว่าไงเอองังเจ้เมาอยู่กินลายจยเออองวดเออองวนดิ โอ้ยเราเนี่ยเขาเมาลูกว้พ่อโดนไงเนูไ้ไปไหนพ่อหนินอพ่อพ่อได้มาทล้เอีกพึ่งเอาให้มันโชคมันหมานเนาะเอาเที่ได้เขาเมาลูกเอาขับมาขอพึ่งท่เอาเู้ไู้เาที่เอายังจกหนบ่เอาครื่งนึงก่อนจเอาลงครื่องนึงลง้ยไร

บอกบ่ม okay. ึดโหมือนน้ําอยู่ในอ๋อสต๊อปปัดยังยังได้ยังไดยังได้เรื่องลูกอยู่หนเิ่งละมือละวะสิคอยบดนี้ค่อยพอเห็นบ่เอาค่อยพอเห็นบ่ คือเืองอไรไม่อะไรคือวันไมเด้ประหยไดนได้นีเลยเนาะโอ้โหครื่วันเ็ด้ไปน้ำด่ยยังได้เปี้ยงอือจงว่านเนาะเนาะมาแล้กันเนาะอ๋อกติกับบกเคยกินเหล่า้นี่้าหายนด่สองมันวานสองวันวานแต่ไม่กินเหล่า เคยเห็นในท่าทางเคยเห็นในนี่มันเคยอะไกินเถื่อบ่เพ่พัขยบ่เคยจ้เถื่อเราไม่ทดอร์ดคอตัวจริงพอดเสียเข้ามาคอดเอ้ยังนัอยเล่เอาอเข้ามึงเออเออเฮงเออเออเอาคำูคำเอาจิ๊กซ์ซัน่ฮไล เชอนพิี่อะพี่น้องเลยเอานว่าจู่เทานีเลยคิเจะจีดันอันไอเราไหอันนี้ก็พีีนะพี่น้องพี่ที่พี่ีที่เป็นเป็นพี่ของบอสเจ้าอพอบพระท่านนครับอ๋ออันนี้จบแล้วะเออจบแล้วจบแล้วจบแล้ว ใบใหญ่ืปาเขาเลยจอบฟางแล้วเ,เดี๋ยว <c oughs> จะเบื่องค <c oughs> ูบาสาวกันคูบาสาวกำลังกำลังกำลังสิไปดิฮิดต,ตามข้องที่ตามข้องนั่นะนี่เอ้าพอ,อเกลอเลยเลย มเจอดีจง้ยโอะไรหลไหมเอาเยาจับมันลาก็ปอย่างไดายไปหมดไปหมดออาเไปหดมาตอนนี้อ้อันนี้ก็วิธีท่านเสียงขวางนะพี่อนเนาะเป็นกมีการกินเหล่าไห้ย เป็นทีเป็นคลองประเพณนีทีเป็นสื่อขอกันมายาวนานอะไป็น่อยเนาะอ้ยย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 งยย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 ยงยยายยยยยยยนยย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 นยะเยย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 ่ยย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 นนี้ยยอยยยยยนยยเยยยยยยเยยยนยยยยยไดน